ษครับ ขอโทษเฮ้ยแต่ภาพดูดีนะ ถือว่าภาพภาพดูดีอยู่นะครับ กับการ stream ขนาด สี่ร้อยแปดสิบ พี บน สามจี ตัวเองนะครับ ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำการ stream บน สี่ร้อยแปดสิบ พี ได้ด้วย สามจี บ้านตัวเองนะครับหรือ สามจี สามจี ตัวเองนั่นแหละนะถือว่าโอเคนะ ภาพชัดนะครับ ภาพโอเค นะครับ แต่ก็เมื่อกี้ลืมเปิดไมค์ขอโทษครับ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษทีนะครับ โอเค ถือว่าเป็นการเป็นการประสบความสำเร็จนะครับ ที่สามารถ live stream บน สี่ร้อยแปดสิบ พี ที่ สามจี ห้าสิบสอง เค บี ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่งาน ที จี เอส นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ขอ พักผ่อนอัธยาศัยของผมนะครับ แปดโมงครึ่งนะครับ อีกอีกห้านาทีเหรอ วู้ ห้อง เฮ้ย อีกห้านาทีจะแปดโมงครึ่งแล้วเหรอโหนี่เราเตรียมการ live stream ไปสิบห้านาทีนะครับ เตรียมการ live stream ไปสิบห้านาที นะครับ เฮ้ย ถือ ถือว่าลื่นนะ ถือ ถือว่าโอเคนะครับ โทษครับ ขอโทษไม่แต่ภาพดูดีนะ ถือว่าภาพ ภาพดูดีอยู่นะครับ เฮ้ย โอเคนะ ถือ ถือประมาณ delay หนึ่งนาทีนะครับ ภาพ ภาพกับเสียง delay ประมาณหนึ่งนาทีก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะ เก็บของเก็บโน้ตบุ๊กเก็บอะไรต่างๆนะครับ ไปเจอกันที่สยามนะครับ <laughs> ตอนเวลา เก้าโมง เก้าโมงครึ่งไม่เกินนี้นะ ผมจะไปอยู่ที่นู่นแล้วนะครับ จะทำการเปิดการ stream ที่ทางเข้า บี ที เอส นะครับ สยามนะครับ ก็โอเคนะ ถือว่าการ stream สี่ร้อยแปดสิบ พี นะของทาง MN Thailand นะครับ ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จนะครับกับการใช้ สามจี ในการ stream นะครับ โอเคนะขอบคุณมากนะครับที่ทำการเข้ามาดูการ test และ stream ในครั้งนี้นะครับ ถือว่าโอเค ถือว่าลื่นนะครับ การ delay ตั้งข้อมูลไว้ที่ หนึ่ง นาทีนะครับ การ stream ครั้งนี้นะครับ เพื่อให้ความลื่นนะครับ ไม่มีความกระตุกนะครับ อย่างเช่นผมส่งภาพไปเนี่ย มันจะรอไปเก็บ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 ก่อนนะครับ แล้วมันจะทำการมาปล่อยให้คุณดูในเวลา หนึ่ง นาทีครับ เนี่ยโอเคนะ สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับ ไม่มีความกระตุกนะครับ ถือว่าลื่น ลื่นเลยนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ พี ในครั้งนี้นะครับ ประสบความสำเร็จครับ โอเคตบมือเย้ไว้เจอกันที่ จี จี เอส ครับ ไว้เจอที่ จี จี เอส ที จี เอส นะครับ นี่ ไว้เจอกันที่งาน ที จี เอส นะครับ ผมจะทำการ stream สด สามวันเลยนะครับ ว่านี้ผมเป็นเน็ตแบบ ห้าสิบสอง เค บี แบบ Unlimited นะครับ Unlimited เลยนะครับ ไม่มีอะไรทำแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ <coughs> ขอบคุณมากนะครับ ไว้เจอที่งาน ที จี เอส นะครับ แค่นี้แหละ ผมใส่ชุดนี้นะ ผมใส่ชุดนี้นะครับ YouTube นะครับ และ OsCaster Hood OsCaster ในการเป็นชุดสูตรคุมไปนะครับ แค่ไว้เจอกันที่งาน ที จี เอส ครับ บ๊ายบาย ผมก็ต้องรออีกหนึ่งนาทีนะ เพื่อทำการกด stop ในการส่งข้อมูลนะครับ โอเค ผมก็มาตั้งให้มันเป็นภาพ ตั้งให้มันเป็นภาพนี้ก่อนเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวการ live stream สดจริงๆนะครับ จะเริ่มตอนเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับ เก้าโมงครึ่งจะทำการเริ่ม live stream นะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบายครับ ไปเจอที่งาน ที จี เอส ครับ